คุณผู้ชมคะเชื่อว่าหลายต่อหลายคนเนี่ยน่าจะได้ดูรายการรู้ไหมใครโสดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะที่คู่ของฐิสา วริฏฐิสาแล้วก็นักร้องดังอย่างกันนภัทรควงคู่กันนะคะไปเป็นกูรูในรายการและต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะคะว่าโอ้โหคู่นี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งคู่นะคะที่โคจรกลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วก็มีแฟนคลับนะคะบางส่วนยังคงมีการลงเรือจิ้นนะคะคู่นี้อยู่ไม่น้อยอยากจะให้ทั้งสองคนเนี่ยกลับมารีเทิร์นกันอีกสักครั้งหนึ่งและภายในรายการนะคะทางด้านของพี่เกลือวันเดอร์ค่ะพิธีกรรายการเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นตัวแทนหมู่บ้านสุดๆนะคะบางช่วงบางตอนในรายการเองทางด้านพี่เกลือนะคะก็ถามนะคะว่าแล้วมีโอกาสจะรีเทิร์นไหมฐิสาเนี่ยถึงกับบอกนะคะว่าคำถามนี้เลยเหรอคะพี่เกลือพี่เกลือก็เลยบอกนะคะว่าคนเราเนี่ยมันโตขึ้นได้นะมันมีหลายคู่นะที่แบบพอรู้สึกว่าพอชีวิตนะคะมันไปเจออะไรกันมาเราได้โตขึ้นได้เรียนรู้ชีวิตมากขึ้นมันก็เลยกลายเป็นนะคะจากครั้งนั้นเราเข้าใจแล้วว่าทำไมไม่เข้าใจกันด้านของฐิสา วริฏฐิสาเองค่ะคุณผู้ชมขาก็บอกนะคะว่าจริงๆเนี่ยก็เพิ่งกลับมาคุยกันไม่นานตอนแรกนะคะก็คิดอยู่ด้วยซ้ำว่ามันจะกลับมาคุยนะคะเป็นเพื่อนปกติได้ไหมเพราะก็ไม่ได้คุยกันเลยหลายปีมากๆนะคะถ้าสมมุติมันไม่ได้เกิดเรื่องไม่ดีอย่างตัวฐิสานะคะแค่รู้สึกว่าคนเราเนี่ยเลิกกันนะคะหรือแยกย้ายกันไปไม่จำเป็นต้องเกลียดกันนี่ก็คือนะคะบางช่วงบางตอนในรายการรู้ไหมใครโสดค่ะคุณผู้ชมคะที่พี่เกลือนะคะก็เป็นตัวแทนหมู่บ้านถามว่ามีโอกาสจะรีเทิร์นไหมและนี่ก็คือคำตอบของฐิสานั่นเองค่ะท่ามกลาง เอฟ ซี แฟนคลับนะคะหลังจากที่ได้ยินแบบนี้แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะคะที่แตกต่างกันออกไปโดยบางคนก็มีการบอกนะคะว่าน้องกันนะคะสนใจคำพูดและติดตามคำตอบของน้องฐิสามากจริงๆนะคะสตูนะคะเงียบกริบมีหนึ่งคนตั้งใจฟังที่สุดนะคะบางก็มีการบอกแหละนะคะว่าใจฟูทั้งรายการเลยค่ะพี่เกลือนะคะคือที่สุดของพี่ชาย support น้องชายทั้งบอกอีกนะคะว่าพี่เกลือนะคะกับพี่ป๋องเนี่ยคือนั่งลุ้นมากใจฟูนะคะฐิสา mindset ดีมากฐิสาสวยออร่าผู้ดีมากนะคะเป็นเพื่อนกันดีแล้วและก็ยังคงมีอีกหลายต่อหลายคอมเมนต์ค่ะคุณผู้ชมขาจากแฟนๆนะคะที่ติดตามคู่ของกันกับฐิสา วริฏฐิสานะคะเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายภายหลังจากที่ได้ยินคำตอบของฐิสาแบบนี้นะคะที่ถูกถามในรายการรู้ไหมใครโสดภายหลังจากที่ฐิสากับกันนภัทรนะคะควงคู่กันมาออกรายการเป็นกูรูในรายการนั่นเองค่ะอ่ะก็เอาเป็นว่าแหละคุณผู้ชมในอนาคตข้างหน้านะคะจะเป็นอย่างไรต่อไปสำหรับนะคะคู่ของกันนภัทรกับฐิสา วริฏฐิสามีโอกาสจะรีเทิร์นไหมหรือทั้งสองคนจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันตลอดไปอ่ะอันนี้เองเนี่ยพวกเราที่เป็นแฟนคลับนะคะก็ต้องรอติดตามกันต่อไปอีกทีนึงค่ะ